เนี่ยนักธุรกิจเดี๋ยวเขาวิ่ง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 มา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สรณกัมมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้าพเจ้านายสราพัฒน์แก้วคณะกรรมการ ในโครงการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่แตงต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาค่าย โครงการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนค่ายโดยเริ่มกิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม รวมระยะเวลา สองวันหนึ่งคืน เนื่องจากในปัจจุบันความเจริญทางวัตถุเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในทางกลับกันก็คือการถดถอย ทางด้านการพัฒนาจิตใจของคนในสังคม เกิดปัญหาการขาดคุณธรรมจริยธรรม ในสังคม ไทยได้มีความรุนแรงและมีความหลากหลายมากขึ้น เนื่องจากสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปตาม การพัฒนาด้านเทคโนโลยีการบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วจึงขอเรียนท่านประธานได้เปิดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ค่ายคุณธรรมจริยธรรมนำหลักประชาธิปไตยห่างไกลยาเสพติดของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่แตงและให้โอวาทแก่นักศึกษาครับขอบคุณครับ
ดีคุณครูนักศึกษาทุกท่านนะคะ ดิฉันนางนิชาภาสลักจิต ความเสื่อมโทรมทางจิตใจ ก็ทวีขึ้นเป็นเป็นที่น่าวิตก เช่น ผู้คนไม่มีความเคารพต่อศีลธรรม วัฒนธรรมประเพณี ขาดระเบียบวินัย มีค่านิยมในทางฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดโครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรมนำหลักประชาธิปไตยห่างไกลยาเสพติด
ขอเจริญพร นักศึกษาทุกคน วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีที่พวกเรา ได้มีโอกาส ดังที่ คุณครูได้กล่าวรายงานว่าโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมตามหลักประชาธิปไตยห่างไกลยาเสพติดเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาขัดเกลาจิตขัดเกลาจิตใจของพวกเราปัจจุบันนั้น เหตุการณ์หลายๆอย่างสิ่งอำนวยความสะดวกหลายๆอย่าง มากมาย สิ่งที่เป็นยุคโซเชียลมีเดีย ตามกระแสตาม วัตถุนิยมปล่อยจิตปล่อยจิตไปไปตามสิ่ง ต่างๆเกิดขึ้นในทุกๆวัน วันนี้พวกเราใช้เวลา สอง สองวันหนึ่งคืน ที่ในที่สถานปฏิบัติธรรมนานาชาติแห่งนี้ เพื่อที่จะมาขัดเกลาจิตใจของพวกเรา